ครับวันนี้เราจะพามาชมสวนส้มโอ ของพี่สทปรีชานะฮะ นี่ครับ ตรงนี้ไม่มีเคมีนะฮะชีวภาพล้วนๆฉีดเฉพาะชีวภาพนะฮะลูกก็จะสวยใหญ่นะครับ ส้มโอนี้ครับใครแวะมาชิมมาชิมได้มาพักแรมแถวนี้ก็ยังได้นะฮะ โซนเมืองกาญนะครับผม อยู่ตรงกับบ้านแม่น้ำน้อยนะฮะ นี่ต้นทุเรียนแต่ตอนนี้ทุเรียนหมดลูกเลยครับดกนะทุเรียนเขานี้ ลูกเจ็ดแปดกิโลนะครับดกนะ ทุเรียนเขาดกมากแต่หมดไปแล้วนะฮะนี่ครับมาดูครับผลส้ม การใช้ชีวภาพ ดูนะครับ ใหญ่ครับลูกแต่ลูกนี่แบบ เบ้งๆนะฮะนี่ครับ ดูนะครับ ผิวนี้สวยเลยนะผิวสวย เนื้อหวานฉ่ำเลยนะ ดกนะฮะดูนะครับ ดกมากเลยนะส้มครับ ดงนี้น่าจะมีประมาณสามสิบกว่าไร่นะตรงนี้ของพี่พิชาดงนี้ ดงในมีดงนะแต่ยังไม่ได้พาไปชมนะ อ่านี่ครับมาดูสายพันธุ์ทับทิมสยามนะ ดกนะทับทิมสยาม นี่ครับ ดูผลนะแต่ยังไม่มีแก่นะ ดูครับลูกใหญ่ มากเลยนะดูฮะ แต่ลูกนี่ครับ นี่ครับ ผลใหญ่มากเลยนะ อ่านี่สายพันธุ์อีกสายพันธุ์นะทับทิมสยามมีต้นเดียวนะทับทิมสยามเดี๋ยวผมจะพาไปดู น้ำลำคลองนะที่กลางเต็นท์นะฮะ อันนี้ครับเราก็ลงมาแล้วนะฮะนี่กระต๊อบที่พักนะฮะทำกระต๊อบไว้ฮะ นี่ครับทางลงมา ช่วงนี้ฝนมันตก น้ำมันขุ่นอยู่นะฮะเดี๋ยวพาไปดูน้ำ เรือไปได้นะช่วงนี้ นี่ครับสถานที่กลางเต็นท์ได้นะกลางเต็นท์ ธรรมชาติมีภูเขารอบๆนะฮะ สวยนะครับบรรยากาศสวยธรรมชาติดีมากครับ ปลอดสารพิษแน่นอนครับไร่นี้ นี่ต้นส้มฮะ นี่ได้เสียงน้ำมาอยู่ข้างล่างครับเป็นน้ำห้วยแม่น้อยนะฮะ ถ้าเราจะมาถ้าเราไม่มีรถโฟนี่คือเราก็ไปจอดรถไว้ตรงหมู่บ้านนะฮะแล้วเราก็นั่งเรือมาก็ได้หรือว่านั่งโฟชาวบ้านแถวนี้มาก็ได้อาศัยได้ครับแถวนี้เขาใจดีครับผม นี่ครับน้ำน้ำจะขุ่นไปหน่อยนะครับเพราะว่าฝนมันตก อ่า ดูครับมีภูเขานะแถวนี้ นี่ครับน้ำปกติน้ำจะใสมากนะ แต่ตอนนี้ฝนมันตก เรือก็ไปได้นะช่วงนี้เรือไปได้ไปจอดรถเรามากับเรือชาวบ้านก็ได้ครับ มาพักแรม สบายๆแถวนี้นะครับได้อยู่นะฮะ ธรรมชาติวิวสวยๆธรรมชาติธรรมชาติมีน้ำ ห้วยนี้ปลาเยอะนะครับปลาเยอะมาก นี่ครับน้ำก็จะประมาณนี้นะ น้ำจะออกขุ่นๆหน่อยนะฮะ อ่า ใครสนใจก็มาได้ครับไร่ของพี่สทปรีชานะฮะ อยากมาก็ คอมเมนต์มาใต้ คลิปได้เลยนะครับผม ใครชอบก็กดไลค์กดติดตามช่องชัยปีนเขานะครับจะได้มี กำลังใจลงคลิปต่อๆไปครับผมขอบคุณครับ